สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ยายก็พามาชมวันชาติของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ นี่ก็คือกระบวนแห่เขากำลังแห่มานะคะ วันนี้ก็ฝนตกเด้อพี่น้องจ๋า ฝนตก ก็ยายก็จะถ่ายแบบรวบรัดไม่ได้เข้าไปที่งานนะคะ มาดักถ่ายอยู่ มาดักถ่ายอยู่ไม่ได้ไปตลอดเด้อ ดักถ่ายปีนี้ก็ บรรยากาศแบบประเภทที่ฝนก็ตกเนาะฝนก็ตกนี่ก็คือธงชาติไอซ์แลนด์นะคะ ทุกท่านคะ นี่คือธงชาติไอซ์แลนด์นะคะ เดี๋ยวยายจะให้ฟังเสียง เขาบรรเลงทั้งนิดหนึ่งนะคะ จะติดแดงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยยายก็เปิดให้ฟังนิดนึง เพื่อให้ชมบรรยากาศเด้อปกติแล้วยายจะเอาเพลงลงเนาะเอาเพลงลงแทน บรรยากาศที่ว่าการแห่เนาะ การแห่เขาก็มีเพลงอยู่แล้วเพลงชาติวันนี้ฝนตกเขาก็ไม่ได้ ตั้งขบวนเยอะยายเห็น เขาตั้งขบวนอยู่ที่ที่งานเนาะ ตั้งขบวนอยู่ที่งานโอ้ดูเด้อพี่น้องจ้า อันนี้เขาก็ทำมา ดูเป็นรูปอะไรนี่ <laughs> เออ ดูเขาแต่ปีปีนี้ยายเพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็นก็ทำอย่างเงี้ยอันนี้ก็ รูปพญานาคเนาะรูปพญานาค รูปพญานาคเด้อพี่น้องจ้ารูปพญานาคอืม รูปพญานาคนะคะ พญานาคฝนตกแต่ละคนก็กางร่ม อันนี้ก็ขบวนอีกขบวนหนึ่งนะคะ ปกติจะมีต่างๆนานาชาติ แต่ละ ชาติเนาะเขาก็ไปฝนตกเขาก็ไป รวมอยู่ที่บริเวณงานเลยทีเดียว บริเวณงานเลยทีเดียวยายก็มามาดักถ่ายตรงนี้ฝนตก ยายก็จะถ่ายนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมดอกไม้ นะคะทุกท่านคะทุก คนเยอะ ลูกเล็กเด็กแดงเขาก็พากันมาเนาะเพราะเหมือนประเทศไทยเราก็ วัน อ่าพ่อวัน ชาติอะไรเนี่ยเนี่ยก็ คนก็เยอะ ประเทศไทยเราคนเยอะอยู่แล้วเนาะ ที่นี่เขาก็มีโอกาสมาเวลามีงาน ปกติแล้วก็บ้านใครก็บ้านมันเสาร์อาทิตย์ก็มีแต่ อ่าออกมานิดๆหน่อยๆ ออกมานิดๆหน่อยๆนะคะ นี่เขาก็มาเดินฝนก็ตกยายก็ไม่ได้เอาร่มมา เสื้อกันฝนก็อยู่ในรถก็ไม่ได้เอาออกมา ยายต้องมารถเมเดอร์มารถอ่าขับรถมาก็ไม่ได้ เดี๋ยวไปดูรถ ขบวนรถกันค่ะ รถเขาก็กำลังแห่มานะคะรถ รถอ่าตั้งแต่สมัย อ่า แต่ก่อนเนาะเขาเอามาโชว์ค่ะไปชมบรรยากาศกันเด้อ รถเก่าๆสมัยก่อนเนาะ รถรุ่นสมัยก่อน รุ่นสมัยก่อนเขาก็ยังมีอยู่นะคะ เขาอนุรักษ์ไว้ เวลามีงานเขาก็จะเอามาโชว์ เนี่ยตั้งแต่ สมัยปู่ย่าเขา <laughs> พอยายเกิดมายายก็เห็นไอ้นี่แล้วอืม เห็นแต่ในหนัง อืม เห็นแต่ในหนัง นี่ก็ รถก็มาจอดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ละคนก็จะเดินออกมาดูนะคะ จะดูรถคันนู้นคันนี้ ยายก็ถ่ายตรงกลางเลย เพราะว่าจะไม่เบียดเขา เดินถ่ายให้ดูเลยนะคะ ตัดตอนไปเลย ถ่ายให้ดู บรรยากาศฝนตก ถ้าฝนไม่ตกคนจะเยอะกว่านี้เด้อพี่น้องจ๋า ฝนตกยายก็มารถเมล์ มารถเมล์ นี่คันนี้ก็ เอ่อ สมัยก่อนเนาะ รถที่ รถที่สมัยตั้งแต่ อ่า ดูหนังใหม่ๆก็เห็นรถแบบนี้แหละ เออ ตั้งแต่สมัยก่อน ตั้งแต่พศไหนอ่ะ <laughs> รถสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิคะ ยายไม่ ปีนี้ยายไม่ได้ถ่ายเอาไอ้นี่นะ เดี๋ยว ไว้ตอน อ่า มีงานอีกคน เขาก็จะมี อ่า ตอนงานกระเทยอีก ไม่รู้เขาจะมาโชว์หรือเปล่า แล้วแต่ถ้าฝนตกเขาก็อาจจะ ไม่มาโชว์ อันนี้ก็เขาก็เอามาโชว์ดูดูคันนี้สิคะ อือฮึ คันนี้ก็สวย ใครจะเอาอันไหนมั่งคันเนี้ย ใครจะเอาอันไหนมั่ง รถสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคันนี้คันนี้ อือ คันนี้ คันนี้สวย เหมือนที่พระเอกชอบแสดงหนังนะ <laughs> เนี่ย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 สวยมากเลย อือฮึ อืม ก็ตัดบรรยากาศดู อ่า ภาพบรรยากาศนะคะ ภาพบรรยากาศ อันนี้ก็ อ่า ทางเดินนะคะ ทางถนนคนเดิน รอบข้างๆเขาก็จะมี ดอกไม้เด้อพี่น้องจ๋า เป็นสะพานเนาะ ข้างๆเขาจะมีดอกไม้ ยายก็จะเดินไปนะคะ เดินตรงเข้าไปเลย เดินตรงเข้าไปเลย ยายจะถ่ายภาพให้ดู ซ้ายขวา <laughs> ฮะ อือฮึ จะได้ กลับบ้านเนาะ ก่อนจะกลับบ้านเดี๋ยวยายจะ พาไปชม โบสถ์สักนิดหนึ่งเนาะ พาไปชมโบสถ์ ก่อนจะกลับบ้านพาไปชมโบสถ์นี่ เห็นไหม เห็นชัดไหมคะ ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆเลยนะคะ เขาจะปลูกเป็นกระถางกระถาง ยายไม่ยืนถ่ายเนาะ เดินเอา เดินเอา เพราะมีคนเดินตามหลังมา เออเขามัวแต่ดูรถกัน ยายก็เลยแวบมาทางนี้ แวบมาทางนี้พอได้คลิป พอได้คลิปนะคะ เนี่ยสวยไหมคะ ทุกท่านคะ นี่ถ้าฝนไม่ตกแหละจะถ่ายได้ดีกว่านี้ดีเห็นไหมคะ อันนี้เมื่อกี้ยายถ่ายฝั่งนู้น แล้วก็มาถ่ายฝั่งนี้ ดูให้มันใกล้ๆ ถ่ายฝั่งนู้นแล้วถ่ายฝั่งนี้ วันนี้ไม่ได้ถ่ายเป็ดออกเลย จะถ่ายแบบรวบรัดเอาเลย ได้กลับบ้านเลย <laughs> คือฝนตก ยายก็จะไม่สบายแน่ๆ เจอ อ่าฝน เจอฝนตกนะคะ เจอฝนตก คนก็จะเดินไปเดินมา อืม เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยๆงามๆ ดอกไม้จ้าดอกไม้ ประเทศไอซ์แลนด์เด้อจ้าพี่น้องจ้า ประเทศไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์ ขั้วโลกเหนือ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ในการที่แบบว่า อ่า ไปตรงไหนก็ได้ชมนะ ดอกไม้ ดอกไม้หน้า หน้าร้อน อืมเห็นไหมคะทุกท่านคะ ในยายถ่ายข้างล่าง ลงมาถ่ายตะแคงอยู่ข้างล่างเนี่ย ถ่ายตะแคงอยู่ข้างล่าง ถ้าเกิดว่า อ่า ฝนไม่ตกนะ บรรยากาศจะได้ถ่ายให้มันดีกว่านี้ เดี๋ยว วันไหนว่างๆยายจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งเด้อ ถ่ายเฉพาะดอกไม้ ถ่ายเฉพาะดอกไม้เอารถมาจอดแล้วก็เดินมาถ่าย จอดรถก็ต้องเสียค่าจอดเด้อพี่น้องจ้า ดูแม่ใหญ่อันนี้จะทำอะไรนะ เออ ทำอะไรยาย อืม ดูสิ ยายถ่ายให้ดูข้างๆเด้อ ถ่ายให้ดูข้างๆ ถ่ายให้ดูข้างๆนะคะ เนี่ย อันนี้ดอกไม้แถวนี้ก็เขาก็ปลูกนะคะ ปลูก ยายพาชมดอกไม้ อยู่บริเวณเนี้ย ดอกไม้ที่เขาปลูก เราก็ชมดอกไม้ไปด้วย ในคลิปวิดีโอนี้ ไม่อย่างนั้นก็ อ่า ถ่ายได้นิดเดียว <laughs> เดี๋ยวยายก็จะพาไปที่โบสถ์เนาะ ถ่ายดอกไม้ดีก่อน พาชมดอกไม้ก่อน ชมดอกไม้ก่อนนะคะ นี่ ดอกคล้ายๆ คล้ายๆดอกบานไม่ไม่รู้โรยนะดอกอันเนี้ย ดอกคล้ายๆกันเลย เนี่ยเนี่ยเห็นปะ เห็นหรือเปล่า ความสวยงามของดอกไม้นี่ก็ที่นั่งเล่นนะคะที่นั่งเล่น ที่นั่งเล่นเด้อพี่น้องจ้าถ้าเกิดฝนไม่ตกนี่ก็ซื้อ ไอ ช็อกโกแลตแล้วก็มานั่งกินกันเนาะฝรั่งชอบกินช็อกโกแลตอะช็อกโกแลตเยอะประเทศเนี้ย เห็นไหมคะทางเดิน ตอนนี้ยายก็มาที่โบสถ์เลยเด้อนี่พาชมโบสถ์นะคะ พาชมโบสถ์ใหญ่ โบสถ์นี้ชื่อว่าฮันกรีนเคียดจ้ะนะคะอันนี้ยายก็ถ่ายไกลๆให้ดูนะคะ ว่าความสูง พอยายจะจับภาพใกล้ๆ อ่ายายก็จับไม่ได้ยายจับได้แต่ข้างล่างนะคะยายจับได้แต่ข้างล่าง ยายก็ จะมาถ่ายเอาไกลๆนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปถ่ายจับมุมใกล้ๆอีกเนาะ จับมุมใกล้ๆอีก นี่เห็นไหมคะ อันนี้ ตรงนี้ชัดนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้นี่ยายก็อ่า ไม่กล้ายืนถ่ายตรงๆเนาะ กลัวรถมา เพราะเขาปิดแต่ด้านนู้นด้านนี้เขายังไม่ปิดรถก็ยังวิ่งได้อยู่เพราะว่ารถ เขาปิดตอนช่วงที่ตั้งขบวนแห่ ตอนนี้ก็เขาขบวนแห่ก็ไปแล้วเนาะ เขาก็เปิด รถก็วิ่ง อืม อันนี้นะคะ ยายก็มาถ่ายให้ดูช่วงข้างล่าง ช่วงข้างล่างนะคะคนก็เดินไปเดินมาเนาะ เขาเข้าไปเที่ยวที่โบสถ์ ทั้งอ่าคนไอซ์แลนด์ทั้งคนต่างชาติแหละวันนี้ เขามาเที่ยวก็พอดีมาเจอวัน ชาติเขาก็ไอ ไปที่งาน เขาก็เข้าไป ดูที่โบสถ์นะคะโบสถ์นี้ขึ้นไปข้างบนน่ะ จะมองเห็นวิวทิวทัศน์นะคะ มองเห็นวิวทิวทัศน์สวยมากเลย อันนี้ยายก็ถ่ายเอาข้างๆเด้อพี่น้องจ๋า ถ่ายเอาข้างๆนะคะ เดี๋ยวก็จะขอจบคลิปเนาะเนี่ยถ่ายให้ดูข้างๆยายจะ ไอ้ดูให้มันถึงยอดเด้อเนี่ย จะซูมให้มันถึงยอด ขอบคุณมากๆนะคะทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามยาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย